สวัสดีครับ ดร.อำนาจครับ วันนี้มาพูดถึงการสัมภาษณ์เพื่อตรวจสอบ Competency ด้วย Star Model นะครับ ซึ่งเป็น วิธีการที่กำลังได้รับความสนใจ เพราะว่าหลายองค์กรตอนนี้ มีการวางระบบ Competency หรือระบบสมรรถนะสำหรับการบริหารและพัฒนาบุคลากรในองค์กร ซึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราจะ ตรวจสอบหรือจะพิจารณานะครับ หรือจะประเมินว่าบุคคลที่มาสมัครงานกับองค์กร หรือจะเข้ามาทำงานในองค์กรนั้นเนี่ยมี competency หรือสมรรถนะ ที่สอดคล้องหรือตรงกับที่องค์กรต้องการหรือไม่ ซึ่งนี่คือสิ่งที่สำคัญมาก หากได้คนที่มี competency ที่เป็นพื้นฐานที่ใกล้เคียงกับที่องค์กรต้องการมากที่สุด แปลว่าองค์กรกำลังจะได้คนที่เป็นต้นทุนที่ดี ซึ่งจะนำมาวัดต่อยอดและพัฒนาให้เป็นผู้ปฏิบัติงานที่ดี ส่งผลต่อความสำเร็จขององค์กรต่อไป ก่อนที่เราจะพูดถึงการสัมภาษณ์ เพื่อตรวจสอบ competency นะครับ เราคงจะต้องเข้าใจเรื่องของโมเดลเรื่องของผลงานนะ เพราะว่าผลงานเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ผลงานก็เริ่มจาก competency ซึ่งจะ เปรียบเทียบได้กับ iceberg model หรือภูเขาน้ำแข็ง ซึ่งจะมีส่วนที่อยู่เหนือน้ำเรียกว่า skill และ knowledge นะครับ หรือความรู้และทักษะ และสิ่งที่อยู่ใต้น้ำก็คือ self concept หรือแนวคิดที่มีต่อตัวเอง trait คือบุคลิกภาพนิสัยใจคอ และก็ motive แรงจูงใจของเขา ซึ่งรวมกันมันเป็นส่วนที่อยู่ใต้น้ำคือเป็นส่วนใหญ่ แล้วกัน hidden ที่มันมองไม่เห็นตรวจสอบยาก และเรียกรวมกันว่า attribute หรืออาจจะเรียกว่าทัศนคติโดยรวมกันแล้วกันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นโมเดลของ competency หรือเป็นองค์ประกอบสำคัญของ competency ซึ่งจะส่งผลให้เกิด job behavior หรือพฤติกรรมในการทำงานของบุคลากรนะครับ บุคลากรจะทำงานด้วยพฤติกรรมที่ดี เป็นคนที่ทำงานด้วยความคล่องแคล่ว ด้วยความตั้งใจ หรือด้วยความรู้ทำงานถูกต้องไม่ผิดพลาด ก็มาจากตัว competency ที่เขาติดตัวมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสิ่งที่เดินอยู่เหนือน้ำหรือสิ่งที่อยู่ใต้น้ำก็ตามนะครับ ซึ่ง ถ้าเขามีพฤติกรรมในการทำงานที่ดี และเป็นไปตามที่องค์กรคาดหวัง สิ่งที่จะเกิดขึ้นเขาก็จะได้ performance หรือผลงานนะครับ เป็นไปตามเป้านะครับ ผลงานนั้นอาจจะเป็นตามตัวชี้วัดตาม KPI หรือตามที่ผู้กำกับมอบหมาย ตรงนี้คือสิ่งพื้นฐานสำคัญที่เราต้องเข้าใจนะครับ ในเรื่องของการขับเคลื่อนผลงานของบุคลากร การสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมหรือ behavior based interview เป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับเรื่องของการตรวจสอบสมรรถนะหรือ competency ของบุคลากรที่มาสัมภาษณ์ เพื่อจะเข้างานกับองค์กรของเรานะครับ มันก็คือการสัมภาษณ์ที่โดยมีการถามในถึงพฤติกรรมที่เคยแสดงออกเมื่อครั้งในอดีตนะครับ เพื่อตรวจสอบสมรรถนะในเรื่องนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือเรามาพูดถึงอดีต หรือสิ่งที่เขาเคย แสดงออกหรือเคยปฏิบัติในก่อนที่มาทำงานหรือมาสมัครงานกับเรานะครับ เพื่อตรวจสอบตรงนี้แล้วเราจะได้มีการพยากรณ์ได้ว่าในการแสดงพฤติกรรมในเรื่องนั้นๆในอนาคตนั้นเนี่ยจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ เช่นเรื่องของการทำงานเป็นทีม ถ้าเขาเคยแสดงพฤติกรรมในการทำงานเป็นทีม แปลว่าในอนาคตที่มาทำงานกับเรานะครับ หรือร่วมงานกับองค์กรเรา เขาก็จะมี โอกาสนะครับที่จะทำงานเป็นทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพง่ายขึ้น แต่ถ้าเขาไม่มีเลย ไม่เคยมีเรื่องของการทำงานเป็นทีมกับใครเลย ไม่เคยทำงานร่วมกับผู้อื่นเลย โอกาสที่มาทำงานกับเราแล้วจะมีการทำงานเป็นทีมนั้นอาจจะยากนะครับ หรืออาจจะต้องมีการพัฒนาอีกเยอะนะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญสำหรับเรื่องของการตรวจสอบ competency ด้วยการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรม ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะครับ จากภาพก็เห็นว่าเราต้องการรู้ถึง job behavior หรือสิ่งที่เราต้องการตรวจสอบเขาก่อนที่จะมาทำงานกับเราว่าเขามีหรือไม่ ซึ่งจะสะท้อน competency ในส่วนทั้งเป็นความรู้ นะครับ หรือทักษะที่อยู่ส่วนเหนือน้ำ และสิ่งที่เรียกว่า self concept หรือ trait หรือ motive ก็คือ attribute หรือสิ่งที่เป็นทัศนคติความคิดของเขา ซึ่งตรงนี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่เราจะต้องเข้าใจนะครับในการสัมภาษณ์เพื่อคัดเลือกบุคลากรให้สอดคล้องกับ competency หลักของการตรวจสอบการมีของสมรรถนะหรือ competency จากพฤติกรรมในอดีตโดยการสัมภาษณ์นั้นเนี่ยเราก็จะแบ่งเหตุการณ์เป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือเรื่องอดีต คือถ้าเขาเคยแสดงพฤติกรรม ถ้าสอบถามและพูดคุยแล้ว เขาเคยแสดงพฤติกรรม เช่น เขาเคยทำงานเป็นทีม เขาเคยประสานงานในสิ่งที่องค์กรเราต้องการวัดหรือต้องการประเมินนะครับ ปัจจุบันในขณะที่เราสัมภาษณ์หรือพูดคุย เขาต้องพอจดจำและเล่าเหตุการณ์ได้นะครับ ถ้าเขาเคยแสดงพฤติกรรมและเขาเล่าไม่ได้ เขาไม่สามารถที่จะบอกถึงรายละเอียด อย่างน้อยก็คร่าวๆในสิ่งที่เขาได้ทำนะครับ แปลว่าเขาก็อาจจะ ไม่ได้ทำจริง หรือเขาอาจจะ แกล้งพูดหรือแกล้งโกหกนะครับเราหรืออาจจะไม่ได้มี competency นั้นจริงๆ อาจจะเป็นพฤติกรรมที่เคยทำแต่มันอาจจะมัน ไม่ฝังไว้ในสมองของเขาหรือใน memory ของเขา หรือในจิตใต้สำนึกของเขา และในอนาคต ถ้าเขามีการแสดงพฤติกรรม และเขาเล่าให้ฟังได้ เขาอธิบายได้อย่างชัดเจน เขาจะมีโอกาสแสดงพฤติกรรมนั้นซ้ำได้อีก โดยเฉพาะเมื่อมาทำงานกับเราในองค์กร ถ้าเรารับเข้ามาแล้ว ถ้าเรากระตุ้นหรือให้โอกาสเขาได้ ทำงานนะฮะเช่นทำงานเป็นทีม หรือทำการประสานงาน หรือการบริการอะไรก็แล้วแต่ตามสมรรถนะหรือ competency ที่เราต้องการ เขาก็จะแสดงพฤติกรรมอย่างนั้นได้อีก เขาก็จะมีโอกาสที่จะนำเอาสิ่งที่อยู่ในจิตใต้สำนึกอยู่ในสมองของเขา recall หรือเรียกกลับมาใช้ได้อีกอย่างสะดวกและง่าย ซึ่งจะทำให้เราได้คนที่มีคุณภาพตรงตามที่เราองค์กรต้องการ ขั้นตอนของการสัมภาษณ์เพื่อตรวจสอบสมรรถนะหรือ competency จากพฤติกรรมในอดีต เราใช้ STAR Model นี่คือ STAR Model นะครับซึ่งจะมี 3 ขั้นตอนด้วยกันก็คือเริ่มจาก situation ต่อด้วย action และสุดท้าย result นะครับ ถ้า 3 เรื่องนี้นะครับมันมีความสัมพันธ์หรือมีความเชื่อมโยงกันอย่างมีหลักการมีเหตุผล หรือมีความน่าเชื่อถือนะครับ ซึ่งถ้าเราตรวจสอบซักไซไล่เรียงแล้ว เขา ตอบนะครับเราได้อย่างมี ความจริงนะครับ หรือมีข้อเท็จจริงที่เรารับฟังได้ว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เชื่อได้ว่าเขาจะมี competency เรื่องนั้นๆนะครับ อยู่ใน brain ของเขาหรือใน memory ของเขา ซึ่งจะทำให้เขามีโอกาสแสดงพฤติกรรมเหล่านั้น เมื่อเขามาทำงานกับองค์กรของเราในอนาคต ชุดคำถามเพื่อตรวจสอบ พฤติกรรมนะครับของผู้ที่มาสัมภาษณ์กับเรานะครับด้วย STAR Model นะครับ ซึ่งเราจะยกตัวอย่างนะครับเรื่องของพฤติกรรม เรื่องของการประสานงานนะครับ ซึ่งการประสานงานอาจจะถือว่าเป็น competency ที่เราต้องการนะครับ ประเมินหรือต้องการพิสูจน์ว่าบุคลากรที่มาสัมภาษณ์กับเรานั้น บุคคลนั้นเนี่ยเขามี อดีตที่เคยทำเรื่องของการประสานงานในการทำงานหรือไม่นะครับ เราก็จะมีชุดคำถามอยู่ด้วยกัน 3 ช่วงด้วยกันนะครับ ช่วงที่ 1 เราคงต้องพูดถึง situation หรือสถานการณ์ก่อนนะครับ เราคงต้องถามเขา ผมมีตัวเลือกให้สัก2ข้อนะครับ เช่น ข้อ 1.1 เคยมีประสบการณ์ในการประสานงานกับหน่วยงานหรือบุคคล ต่างๆ ต่างหน่วยงานบ้างไหมนะครับ เคยประสานงานบ้างไหมนะครับ ถ้าเขาตอบว่าเคยนะครับ เราก็จะถามข้อ 1.2 ต่อว่า ถ้าให้เลือกมาสักหนึ่งเหตุการณ์ที่รู้สึกประทับใจ และยังพอจดจำเหตุการณ์ได้ดีนะครับ ขอให้เลือกมาสักเหตุการณ์หนึ่งได้ไหมนะครับ เป็นเรื่องของการประสานงานที่ไหน การประสานงานกับหน่วยงานอะไรนะครับ ซึ่งอันนี้เราจะใช้การซักไซนะครับ หรือซักถามในขั้นตอนที่ 2 เรียกว่า action นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการให้เขาช่วยเล่ารายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร ที่เขาเลือกมาสักหนึ่งเรื่อง ถ้าเขาบอกว่าเหตุการณ์นั้นเป็นการประสานงานกับส่วนราชการนะครับ ประสานงานกับบริษัท อีกสักบริษัทหนึ่งชื่อบริษัทอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็จะถามคำถามย่อยๆนะครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเมื่อใดนะฮะข้อ 2.1 ข้อ 2.2 วัตถุประสงค์ในการประสานงานครั้งนี้เพื่ออะไรนะครับและ 2.3 หน่วยงานหรือบุคคลที่ประสานงานด้วยคือใคร 2.4 รายละเอียดและแนวทางในการประสานงานเป็นอย่างไร ซึ่ง 2.4 นั้นเนี่ยก็คงจะต้องซักเยอะนิดหนึ่งว่าเขาประสานอย่างไรเขามีแนวทางอย่างไรเขามีวิธีการอย่างไร มีรูปแบบการประสานงานอย่างไรนะครับ นี่ก็คือคำถามที่เป็นการถามในเชิงการ หารายละเอียดนะครับในเชิงพฤติกรรมนะครับ ถ้าเขาไม่เคยทำนะครับ หรือเขาเมคขึ้นมาหรือเขาแกล้งพูดโกหก มันก็คงจะตอบได้อย่างไม่มีเหตุผล หรืออาจจะตอบด้วย ความรู้สึกอืออักอักซึ่งอาจจะไม่สอดคล้องกับ สิ่งที่เขาพูดนะครับอาจจะไม่ตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราตรวจสอบว่าเขาเคยนะครับเขาก็ต้องมี action นะครับมี situation มี action และสุดท้ายก็ต้องมี result นะครับขั้นตอนที่ 3 ก็คือว่า 3.1 สุดท้ายผลลัพธ์ของเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไร ถ้าพูดถึงการประสานงานผลลัพธ์ของการประสานงานเป็นอย่างไรนะครับ หรือสิ่งที่ได้เรียนรู้จากพฤติกรรมการประสานงานหรือเหตุการณ์การประสานงานนั้นเป็นอย่างไร เขาอาจจะต้องมีการสรุปหรืออาจจะต้องขมวดปมความคิดหรือพูดถึง result ตรงนี้ได้นะครับ ถ้าทำได้อย่างนี้นะครับ หรือตอบได้อย่างนี้อย่างชัดเจน แล้วก็มีความสอดคล้องกับ action แปลว่าเขาไม่โกหกนะครับ แปลว่าเขาเคยทำงานเรื่องของการประสานงานมาก่อน ตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่เป็นรูปแบบของการถามเพื่อตรวจสอบนะครับ การมีอยู่ของ competency ที่อยู่ในจิตใต้สำนึกหรืออยู่ในประสบการณ์ใน memory ของผู้สมัครเข้าทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการของเราก็คือว่าเราต้องถามตั้งแต่ 1 คือ situation คือถามว่าเขาเคยไหมแล้วถ้าเขาเคยแล้วเขาบอกว่าเขาเคยประสานงานนะครับ เราก็ต้องมาถามเรื่องของรายละเอียดหรือ action ของเขานะครับขยี้ตรงนี้ให้ชัดซักไซ้ไล่เลียงให้ชัด และมาดูผลลัพธ์หรือสิ่งที่เขาขมวดปมว่าเขาสรุปเรื่องนั้นได้หรือไม่ ถ้า 3 อย่าง correlation กันคือมีความสัมพันธ์กันอย่างมีเหตุผล ก็เชื่อได้ว่าเขามีการประสานงาน ที่เคยทำมาในอดีต ซึ่งจะมา ส่งผลกับการทำงานในองค์กรของเราได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่คือตัวอย่างหนึ่งข้อสำหรับเรื่องของ competency หนึ่งเรื่องเรื่องของการประสานงาน แต่ถ้าเราต้องการสัมภาษณ์เขาและต้องการเช็ค competency เขาหลาย ๆ ข้อ ก็ถามคำถามชุดแบบนี้หลาย ๆ ชุดนะครับ ชุดของการทำงานเป็นทีมก็จะมีคำถามในแนวอย่างเงี้ยอีกหนึ่งชุดก็คือตั้งแต่ situation action และ result ถามเรื่องของการบริการก็ถามตั้งแต่ situation action และ result อย่างนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของการสัมภาษณ์เพื่อตรวจสอบสมรรถนะได้อย่างมีประสิทธิภาพ